ปานเบียว FiveM กระบวนท่าที่สองฮึบ เปาะ ฮึบ ฮึบ เปาะ
เจ็บช้ำวันพรุ่งนี้มันคงจะดีถ้าเธอไม่มีฉันโลกของเธอมันคงจะดีถ้าเธอไม่มีฉันมันไม่ดีจะบอกกี่ทีแต่เราก็ทำซ้ำแม่งก็ทำซ้ำก็ใจฉันรู้ว่ามันไม่ดีแต่ก็ยังคงทำมันเพราะคิดว่ารักของเธอมันฟรีก็เลยไม่เคยจริงจังหรืออาจจะเพราะว่ามันแรงเธอเลยไม่เคยตามทันจากเธอที่เคยวิ่งตามตอนนี้เราถึงทางตันก็คิดว่าเธออยู่กับฉันไม่ safe มีแต่แบงค์พันในเซฟคิดว่าเธอนั้นคนดีกับใครต่อใครไปไกลยังที่ทั่วกรุงเทพรู้ว่าเธอนั้นก็รู้กูเทแต่ว่าพวกกูไม่ safe All these แบงค์พันในบัญชีเธอก็รู้ดีนะว่าไม่ใช่เรื่องเทถึงแม้ว่าเธอจะไปแต่ใจของเธอกูจองต้องการจะเป็นแค่เพียงที่หนึ่งไม่มีที่สองอาจเพราะเวลามันทำให้เราทั้งสองไม่พร้อมและทุกๆคืนนั้นไม่ค่อยจะว่างเพราะต้องเป็น trap ให้กลายเป็นทองเอ้ยเจ็บช้ำวันพรุ่งนี้มันคงจะดีถ้าเธอไม่มีฉันโลกของเธอมันคงจะดีถ้าเธอไม่มีฉันมันไม่ดีจะบอกกี่ทีแต่เราก็ทำซ้ำแม่งก็ทำซ้ำเจ็บช้ำวันพรุ่งนี้มันคงจะดีถ้าเธอไม่มีฉันโลกของเธอมันคงจะดีถ้าเธอไม่มีฉันมันไม่ดีจะบอกกี่ทีแต่เราก็ทำซ้ำแม่งก็ทำซ้ำเธออย่าไปคิดยังไม่คิดถึงวันนั้นเพราะเธอเธอคิดไปไกลไม่ได้เจ็บมันได้ช้ำรู้ว่าเธอยังไม่พร้อมที่จะลองไปกับฉันเลยต้องเก็บเธอในใจใส่เข้าไปไว้ในฝันและความจริงเธอก็รู้ฉันเป็นคนไม่ดีมีแต่พูดแต่ไม่ทำแต่ทำฝันอยู่เป็นปีแล้วไม่รู้ทำไมเธอไม่หนีไปสักทีอาจไม่เพราะเรามันเลวเหมาะกับเธอก็ไม่ดี You my gang, you my boo, you my G. Fuck your man เธอก็รู้เขาไม่ดี แค่สองเดือนหาได้เท่ากับสิบปี เธอไม่ควรจะเสียเวลาอยู่กับพวก fake rollies ก็ภาพที่มีแค่เราสองไม่อยากจะลืมมันเคยเจอกันตอนนอนเคยเจอกันบางวันเก็บเธอไว้ในฝันให้ตายดิไม่นานในใจแต่คงจะเลือกลืมฉัน So I be stacking all แบงค์พันเป็นปึกเหมือนตึกสิบชั้นในใจก็อยากจะได้ตัวเธอเหมือนในละครก็ไม่เป็นไรถ้าเธอจะพาเพื่อนมาอีกสองก็เอาไปเลยก็ไม่เป็นไรเธอไม่ต้องทอนและทุกๆคืนนั้นไม่ค่อยจะว่างเพราะต้องเป็น trap ให้กลายเป็นทองเอ้ยเจ็บช้ำวันพรุ่งนี้มันคงจะดีถ้าเธอไม่มีฉันโลกของเธอมันคงจะดีถ้าเธอไม่มีฉันมันไม่ดีจะบอกกี่ทีแต่เราก็ทำซ้ำแม่งก็ทำซ้ำเจ็บช้ำวันพรุ่งนี้มันคงจะดีถ้าเธอไม่มีฉันโลกของเธอมันคงจะดีถ้าเธอไม่มีฉันมันไม่ดีจะบอกกี่ทีแต่เราก็ทำซ้ำแม่งก็ทำซ้ำ